รอลุ้นนะครับพี่ๆ ทุกๆท่าน ฮานอยวันนี้ และลาวพัฒนา ปู่ท่านจะให้ตัวเลขอะไร วันนี้ต้องปังต้องรวยครับ นอยลาวพัฒนา งวดนี้ผมมั่นใจปู่ต้องให้แตก3ตัวครับ ลาวพัฒนาวันนี้ รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ นอยปกติ นอย VIP และลาวพัฒนา ปู่ท่านต้องให้รวยครับ งวดนี้ขอ3ตัวตรงๆเลยนะครับ นอยปกติ นอย VIP และลาวพัฒนา ไม่รู้ว่าพี่ๆจะเห็นเหมือนผมหรือเปล่าครับ ตอนนี้ผมเห็นแล้ว 098 หรือ 890 ขอให้รวยๆปังๆครับ นอยปกติ VIP และลาวพัฒนาวันนี้ ขอให้ปู่ให้โชคครับ ขอให้ลูกหลาน ทุกคนร่ำรวย คลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ จะรีบไปซื้อหวย ขอให้รวยๆยกห้องครับ นอยปกติ นอย VIP และลาวพัฒนา หรือพี่ๆท่านไหน จะนำไปเสี่ยงโชค ทุกหวยทุกหุ้น เย็นนี้ก็ได้นะครับ บางทีปู่ท่านจะให้รวยทุกหวย ขอให้รวยๆยกห้องครับ